โอเคก็กราบครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ มาวันนี้เราก็มาอยู่ในเกมเจ้าวัวทองกันอีกแล้วนะครับก่อนจะรับชมนะฮะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมทุนสามร้อยเรื่องวันที่ bet สองก่อน bet มา auto สามสิบครับเพื่อนๆนะ เปิดมากระโดดเลยก็เกินไป <laughs> อ่ะมาลุ้นมาดูดีกว่าเพื่อนใครนะครับที่เข้ามาเจอในช่องแล้วนะอย่าลืมนะกด subscribe ให้ด้วยนะครับนะ เออใครอยากเข้ากลุ่มเข้ามาพูดคุยก็อย่าลืมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์นะครับ มาดูดีกว่า ทุนสามร้อยวันนี้เอาอยู่หรือเปล่ากับเจ้าวัวทองนะฮะ ส้มไปเพื่อน โดดมาสิโอ้โหไม่มา มาดูว่าจะลากกันได้หรือเปล่าฮะ ทุนน้อยเล่นยากฮะแต่สามร้อยก็ถูๆไถๆได้อยู่นะ เรียบร้อยฮะ โอ้โห ก็มันทางของเราอยู่แล้วถูกไหมเจ้าวัวทอง <laughs> คุณมาถูกทางแล้วสองร้อย <laughs> สวยครับ มาไปต่อเพื่อนไปต่อ ก็ต้องลุ้นต้องดูกันฮะ จัดเป็นห้าไปเพื่อนออโต้สิบก่อนเพื่อน ค่อยๆปรับค่อยๆขยับกัดก้อนทองมาเป็นที่เรียบร้อย มาเป็นวันเลิศอ่ะเพื่อนโอ้โห ทางถนัดของพี่สองร้อยห้าสิบ <laughs> เอาลองดูต่อไปต่อไปต่อเพื่อน โอ้มาทุก bet แบบนี้ก็หวานเจี๊ยบดิครับ อ่ะขอ auto สามสิบอีกหนึ่งรอบ bet ฮะอย่าบอกว่าก็โอ้โหไม่มา หยุดก่อนเพื่อนขอไป bet สิบเลยดีกว่าเหมือนจะไม่จ่ายอ่ะ auto สิบ ไล่ auto ไล่ bet ไปเพื่อน เผื่อฟลุกเผื่อฟลุก เผื่อจะมาเพื่อน คือถ้าดูว่าจังหวะเกมวัวมันมาค่อนข้างที่จะ ดีฮะลองอัดดูฮะลองอัดดูเนี่ยเผื่อจะมีโอกาส ลงได้นะ เรียบร้อยครับเป็นไงล่ะ พูดไม่ทันขาดคำเพื่อน โอ้โหมาทุก bet ปรับ bet เป็นมาปรับ bet เป็นเขา คูณสิบหรือเปล่าเพื่อนอันนี้ก็ต้องมาลุ้นกันนะฮะ ถ้ามานี่พูดถึงมาเร็วนะ ทุนน้อยน้อยทุนน้อยน้อยมาสองแดงที่เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย อีตัวเดียวเพื่อนไม่ใช่ตัวเดียวดิ <laughs> เอาอีกหนึ่งรอบอีกหนึ่งรอบ เรียบร้อยครับโอ้โหเมื่อกี้มันหลอกเมื่อกี้มันหลอกฮะ รอบนี้ของแท้เพื่อน รอบนี้ของแท้เพื่อนโอ้โห รางวัลก้อนโต ไม่ธรรมดาฮะสำหรับในค่ำคืนนี้เจ้าวัวทอง อือเรียบร้อย รางวัลซุปเปอร์เมกา <laughs> หนึ่งพันเอาแล้ววัวทอง สิบไม้พัน ถ้าเราวัดเป็นร้อยแล้วเพื่อน เอาไหมลองวัดเป็นร้อยไปเลยไหม ลองวัดไหม ทุนพันห้าเอาเหอะ สิบหมุนพันเผื่อมา สิบหมุนพันเราแต่ว่าเราต้องไปที่ออโต้สามสิบอ่ะลองดูมาเป็นร้อยเพื่อนเข้าหรือเปล่า ลุ้นกันด้วยฮะ ลองดูอยากรู้อยากรู้มาหรือเปล่าถ้ามาแม่งกูเลิกเลยเพื่อน มาดีเวนมาดีเพื่อน มาดีเพื่อน โดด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  แม่งตัวเดียว โอ้ยโอ้ยโดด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 เรียบร้อยโดดเป็นร้อยครับเพื่อน ไม้ร้อยไม้ละร้อยฮะโดดเบ็ดร้อยไม้ละร้อยโดดเบ็ดร้อยทุนสามร้อย ทุนสามร้อยวัดไม้ร้อย มาเฉยครับผมรู้เรื่องฮะในรอบวันนี้โอ้โหเพื่อน อยู่ทำไมล่ะจ๊ะ <laughs> เลือกดี เลือกดีครับผมโอ้โหปังอีกแล้วฮะเจ้าวัวทอง บอกแล้วมันทางของพี่เนาะ <laughs> รู้เรื่องโอ้โหไหลอะไหลหนึ่งหมื่นไป โอ้โหไม่ต่อแล้วจ้า สายได้แล้วชิงนะเพื่อน <laughs> เป็นไงล่ะ แม่งลองดูวัดว่าว่าจะมาหรือเปล่า มาเฉยฮะถ้าไม่มานี่คงเสียใจนะเพื่อนนะแต่ถ้าเกิดเราไม่กล้าลงก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมาหรือไม่มานะ สรุปก็ แตกหมื่นจนได้เพื่อนเอ้ยแม่งเอ้ยทุนสามร้อย ปาไปกำไรหมื่นนิดๆเป็นไงล่ะหวานเจี๊ยบโอ้โหวัวทองมัน ทางของเราอยู่แล้วเพื่อนทางของพี่อยู่แล้ว <laughs> อ่ะโอเคครับผมใครชอบคลิปนี้นะครับนะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะกดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับไม่แนะนำให้เล่นตามรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผมอย่าลืมลิงก์แรกใต้คอมเมนต์นะครับบ๊ายบาย